เอาละวันนี้ได้มาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ได้มาโชเฟอร์ มือใหม่เรามา ที่สุพรรณวันนี้มาส่งของอยู่โรงงานอาหารสัตว์ ไทยฟู้ดนี่เส้นอ่างทอง เอ้ยอู่ทองสุพรรณมาลัยแมนนี่มาแล้ว
ใครอยู่แถวนี้บ้างแวะมาหาด้วย
โอ้ มีใครอยู่แถวนี้บ้าง ไม่รู้จะไปไหนแล้วจะไปคืนตู้ก็เร็วเกินไปอยากจะอู้งานสักหน่อยวันนี้ <laughs> มา 2-3 วันแล้วจะหาเรื่องอู้งานแล้ว
เดี๋ยวว่ากันไปตามเนื้อผ้านะฮะ
ใครอยู่แถวนี้ทางผ่านจะไปตลาดโบกได้นะครับรถโดยสารเสียภาษี รถอะไรเสียภาษีวะ รถนั่งฟรี
รถนำทางฟรีรับเฉพาะสาวโสด
<laughs> หุ่นดีขึ้นราคาอะไรวะมันมีสติ๊กเกอร์ติด
คนสวยนั่งฟรีหุ่นดีครึ่งราคาครับ
<laughs>
รอเล่นเด้อเมียเด้อ
อย่าไปลงเฟซนะไอแอนได้ยินคำนี้มึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย คิดหายเลย
ได้เปิดหูเปิดตาครับอยู่แต่ในรูนาน ชีวิตหนุ่มร่อน
คืนนี้จะมีงานไหมก็ไม่รู้ ชีวิตคนขับรถเป็นอย่างนี้แหละไปทั่วที่ไปทั่วแดน
แฟนทั่วที่
มีแฟนทั่วที่นานว่าไป
ไปทุกที่ที่มีทาง
โอเควันนี้จบไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่